一斉のせで踏み込むゴーライン、僕らは何も何も。
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้แต่คลิปนี้นะครับเราไม่มีอาทิตย์มาอยู่กับผม เพราะตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับ map Shinobi Life 2เอ้ย เป็น map นารูโตะนะครับที่เพิ่งมาใหม่เลย เอาจริงๆมันก็ไม่ใหม่มากหรอกนะ แต่มันกำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเลยขอเกาะกระแสสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเค เป็น map ที่แนว RPG นะครับ เก็บเวลที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเลย ระบบนี้มีค่อนข้างหลากหลายมากมาย แล้วภายในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีถึงการสร้างตัวละครแบบเบื้องต้นนะครับให้กับเพื่อนๆเนี่ยดูเป็นแนวทางก่อนเลยแล้วกันว่าเฮ้ยมันสนุกจริงหรือเปล่ามันน่าเล่นไหมนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมก่อนเลยแล้วกัน เพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ของผมออกมา หรือเทคนิคดีๆแบบนี้ออกมาก่อนใคร หากเพื่อนๆคนไหนนะครับกด Subscribe ให้ผมแล้วเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผม พอเพื่อนๆนะครับเข้ามาหน้าตัวเกมอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งกด play นะครับ ให้กดลูกศรตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปตั้งค่าตัวละครอ่ะ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ กดแก้ไขเลยครับโอเค ซึ่งผมขออธิบายข้อมูลตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อนๆนะครับ อย่าเพิ่งแต่งตัวเลย ถ้าไม่อยากเสียเวลานะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยก็คือพลังครับ พลังของเกมนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ที่เพื่อนๆต้องควรรู้1นะครับคือพลังที่มาจากธาตุตรงนี้เลยตรงนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ทำการกดคลิกเข้าไปนะ นี่คือพลังที่มาจากธาตุนะครับ2นะครับก็คือพลังหรือวิชาลับของแต่ละตระกูลแต่ละตระกูลนะครับก็จะมีพลังที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นบางตระกูลสามารถหายตัวได้หรือควบคุมสัตว์ได้นะครับวิชาธาตุก็มันก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มันก็จะมีดินน้ำลมไฟสายฟ้าอะไรแบบนี้แหละครับแล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วตระกูลเนี่ยมันมีอะไรบ้างให้กดล่างสุดเลยนะครับคืออันนี้เดี๋ยวผมขึ้นซับให้เลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นพลังธาตุอันนี้เป็นพลังตระกูล อันนี้นะครับคือแบบรายละเอียดทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง กดเข้าไปดูเลยครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูเบื้องต้นก่อนนะ นี่นะครับ อันแรกนะครับก็คือพลังธาตุดิน2ก็คือธาตุไฟ3ก็คือธาตุสายฟ้า4นะครับก็คือธาตุน้ำ5ก็คือธาตุลมนี่นะครับธาตุจะมีเพียงแค่5ธาตุนี้นะครับ ลงมานอกจากนั้นนะครับ ก็คือพลังของตระกูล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  เช่นเนตรวงแหวนที่เรารู้จักกันเลยนะครับ นี่เป็นอะไรที่แบบเปอร์เซ็นต์ในการออกยากมากนะครับ เพราะว่าการที่จะได้ธาตุหรือตระกูลพวกนี้เพื่อนๆต้องได้จากการสุ่มทั้งนั้นเลยครับ ต้องสุ่มเอาทั้งนั้นเลย ซึ่งการสุ่มนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกดคลิกเข้าไปที่พลังธาตุก่อนเลยแล้วกัน ตอนแรกนะครับ มันก็จะมีธาตุมาให้เราอยู่แล้วนะครับนี่ที่จริงมันจะมีธาตุเดียวตรงนี้นะคืออันเนี้ยผมเพิ่งทำการสุ่มนะฮะคือตอนแรกนะครับ ตรงเนี้ยมันจะว่างไว้ตอนแรกมันจะว่างไว้นะครับ ตอนแรกมันจะมีธาตุลมเฉยๆให้ผมให้ทำการสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเรานะครับ จะได้ธาตุที่ต้องการธาตุที่ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ คือธาตุสายฟ้ามันเป็นอะไรที่คล่องแคล่วรวดเร็วนะครับ มันวิ่งทำ quest ได้ดีมาก ไม่สายฟ้าก็ไฟ น้ำลมอะไรอย่างนี้ครับธาตุดินแบบนี้นะครับไม่ควรเอามาใช้อย่างยิ่งเลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับสุ่มได้ธาตุดินมาผมแนะนำครับเพื่อนๆผูกคอใต้ต้นมะเขือเทศได้เลยครับ <laughs> คือมันแย่แบบแย่มากเลยครับโอเค ซึ่งการสุ่มนะครับมันจะให้เราสุ่มได้ประมาณ5ครั้งนะตอนที่เราสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยคืออันนี้ผมสุ่มไปหมดแล้วทีนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดเพื่อนๆเลยแล้วกันเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีโอกาสสุ่มธาตุที่เพื่อนๆเนี่ยชอบมากขึ้น โค้ดที่ผมจะให้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอตอนนี้เลย ซึ่งโค้ดนี้นะครับเพื่อนๆต้องรีบใส่นะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ยมีการหมดอายุเร็วมาก ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนเพื่อนใส่คือตอนเนี้ยตอนโค้ดที่ผมขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับมันยังสามารถใส่ได้อยู่แต่ถ้าโค้ดที่ผมให้ไปแล้วเนี่ยมันยังใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับลิงก์ที่บอกโค้ดของเกมนี้เลยนะครับทิ้งใต้คอมเมนต์ตอนนี้ผมนะครับได้ทิ้งใต้คอมเมนต์นี้แล้วหากเพื่อนๆอยากดูนะครับว่ามันมีโค้ดอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถกดคลิกดูที่ใต้คอมเมนต์ตอนนี้เลยนะครับโค้ดจากทางเว็บนะครับมันจะมีการอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็บอกถึงโค้ดอายุที่หมดไปแล้วโค้ดนะครับเดี๋ยวผมใส่ไปเลยแล้วกันนี่โค้ดนี้นะครับที่ผมใส่มาเห็นไหมเพื่อนๆจะได้มา10การมันอ่านว่าอะไร spin เหรอคือ10การ15การสุ่มโอเคซึ่งการสุ่มนะครับมันก็สามารถกดได้spin ตรงนี้นะครับสุ่มธาตุก็ได้สุ่มตระกูลก็ได้นี่ธาตุที่ผมจะใช้อันนี้ผมใช้ ID ลองนะ อันนี้สายฟ้าใช่ไหมอันนี้ไฟ ผมจะออกอะไรเนี่ย ได้ไฟก็ถือว่าไม่เลวนะครับ หากเพื่อนๆนะครับได้ธาตุที่ต้องการแล้วย้ำว่าผมบอกที่อีกนิดนึงตอนแรกมันมีให้อันเดียวใช่ไหมเพื่อนๆควรจะสุ่มอย่างน้อยนะครับควรจะมี2ธาตุในตัวเองคือถ้ามีธาตุเดียวอ่ะไปไม่รอดครับแนะนำว่ามี2ธาตุไปเลยนะครับช่วงต้นเกมพอเพื่อนๆได้2ธาตุแบบนี้นะครับก็มากดคลิกที่ตระกูลตรงนี้เลยครับนี่วิชาลับแต่ละตระกูลนะครับก็จะมีผมพูดหลักๆก็คือเนตรวงแหวนหรือวิชาไม้วิชาน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าอยากรู้ว่าตระกูลที่เราใช้เนี่ยมันเป็นตระกูลระดับหายากหรือตระกูลแบบไกลๆคืออยากรู้ว่าตระกูลที่เราใช้อ่ะมันดีหรือเปล่านะครับให้มากดคลิกที่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับว่าตระกูลไหนเนี่ยมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันไหนที่เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับเป็นตระกูลกากนะครับผมใช้คำนี้เลยแล้วกันอันไหนที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆอย่างเช่น 2% 2.5 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตระกูลดีตระกูลที่แบบสุ่มยากยิ่งตระกูลเนตรวงแหวนที่แบบเราชอบมากนะครับมีแค่ 1% อ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเป็นผู้ถูกเลือกจริงๆอ่ะถึงจะมีเนตรวงแหวนได้นะครับ <laughs> มันไม่สามารถกดแบบกดซื้อได้เลยนะมันซื้อไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็น ตระกูลโหลตระกูลนะใช่ป่ะ 33% ก็กดซื้อไม่ได้นะครับเอากดซื้อได้ตระกูลโหลนะครับกดซื้อได้แต่ตระกูลแบบเนตรวงแหวนอย่างเงี้ยกดซื้อไม่ได้นะครับ เพราะงั้นนะครับเพื่อนๆต้องเป็นผู้ถูกเลือกเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยกัน นี่กดสุ่มครับไอ้ผมมี15 spin นะครับผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเลยโอกาสเนตรวงแหวนออกนะครับบอกเลยยากมากหากเพื่อนๆนะครับทำการสุ่มได้ตระกูลที่ต้องการแล้วเนี่ยเอาจริงๆผมก็ยังไม่ต้องการหรอกแต่ผมจะลัดไปเลยแล้วกันเพื่อนๆนะครับก็มาที่แต่งตัวตรงนี้ครับปึ๊บ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ธาตุที่ต้องการหรือได้ตระกูลที่ต้องการแล้วนะครับก็ทำการแต่งตัวละครนะครับตามใจชอบเลยทรงผมสีอะไรหน้าตาก็ปรับตามใจชอบเอาที่แบบที่เราชอบเลยนะครับผมแนะนำว่าเอาธาตุเนี่ยให้มันชัวร์ก่อนเอาตระกูลให้มันดีก่อนแต่ถ้าใครแบบว่าใช้โค้ดแล้วก็ยังได้ธาตุที่ไม่ดีนะครับหรือใช้ตระกูลที่ยังไม่ดีนะครับ ให้ทำการสมัคร Roblox ใหม่เลยครับ คือแนะนำว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมีธาตุที่ดีตระกูลที่ดีเนี่ยมันทำให้เราฟาร์มเวลเร็วขึ้นมากครับ แนะนำว่าถ้าใช้โค้ดแล้วสุ่มแล้วยังไม่ได้ตระกูลที่ดี ให้ใช้อีกบัญชีหนึ่งครับเนี่ยผมเนี่ยมีหลายบัญชีมากเลย Roblox ผมก็เปลี่ยนหลายบัญชีนะจนกว่าผมจะได้ธาตุสายฟ้าที่ดีอ่ะตระกูลที่ผมใช้ก็ตระกูลดีอยู่ตระกูล ผมจำไม่ได้เหมือนกันตระกูลอะไรวะ ตระกูลอะไร Iron ไซสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ตระกูลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ไหนนะผมให้เพื่อนๆดูแป๊บนึงนะนี่ตระกูลนี้นะครับมีโอกาสแค่ 2% เองคือ ID หลักผมอ่ะใช้ตระกูลนี้อยู่ไม่ใช่ ID นี้นะ ID หลักผมนะครับใช้ตระกูลนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะพอเพื่อนๆนะครับสร้างจนแบบถูกใจตัวเองธาตุถูกใจตัวเองนะครับก็กดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคนิดหน่อยแล้วกันสร้างเสร็จนะครับก็กด play เข้าไปได้เลยนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆต้องเลือกหมู่บ้านที่จะลงนะครับถ้าไปไม่ถูกหรือเลือกไม่ดียังไงก็โคโนฮะไปก่อนเลยครับเป็นหมู่บ้านของพระเอกนะครับพอเพื่อนๆเข้าเกมมานะครับสิ่งแรกที่เจอนะครับก็คือมันจะสอนเทคนิคต่างๆครับแนะนำว่าแคปหน้าจอเก็บไว้หรือถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถกดดูได้อีกไหมคือไอ้หน้าเนี้ยสำคัญมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ควรจะเก็บไว้เลยนะครับหากใครที่แบบจำได้แล้วก็ออกไปครับอ่ะ การอัพค่า stat อะไรแบบนี้ พวกอาวุธเนี่ยผมมองว่าลูกเล่นมันเยอะมากเห็นไหมแต่ละธาตุนะครับก็จะมีความสามารถต่างกันออกไปแต่ละตระกูลก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปอันนี้มันยิบย่อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาพูดในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็เอาเป็นการสร้างตัวละครไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเวลนิดนึงแล้วกันเข้ามาแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเวลนะครับต่อยขอนไม้นี่เวลก็ขึ้นนะครับแบบโบคุโนเลยครับก็คือต่อยนวมต่อยขอนไม้อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับดู EXP ด้านล่างนะครับเห็นไหมผมแค่ต่อยขอนไม้นะครับ EXP ก็ขึ้นสำหรับใครที่แบบว่าอยากเวลเริ่มต้นง่ายๆก็ต่อยขอนไม้ไปครับแต่ถ้าใครที่แบบอยากเดินภารกิจเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภารกิจหน่อยแล้วกันภารกิจนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่เหมือนกันก็คือประเภทคัมภีร์แบบนี้นะครับคัมภีร์อ้าวเห็นไหมเปลี่ยนละประเภทดาวแบบนี้ประเภทดาวนะครับจะเป็นประเภททั่วไปนะครับก็คือให้เราเดินในหมู่บ้านอาจจะเป็นเดินส่งจดหมายเดินตัดหญ้าอะไรแบบนี้นะครับเหมือนเป็นงานกรรมกรทั่วไปนะครับส่วนภารกิจที่เป็นคัมภีร์เยอะๆแบบนี้นะครับจะเป็นภารกิจการสังหารนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปฆ่ามอนหรือบอสต่างๆนะครับเอ้ยเป็นมอนเฉยๆไม่ใช่บอสนะถ้าเป็นบอสนะครับจะเป็นคัมภีร์สีแดงอ่ะบอสคัมภีร์สีแดงนะครับคัมภีร์สีเขียวแบบนี้ก็จะเป็นมอนเล็กๆแต่ก็โหดอยู่นะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะในส่วนท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ donate เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับให้ผมเนี่ยมีเงินไปซื้อคอมใหม่เร็วๆต้องขอขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าคอมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ค่อนข้างเก่าแล้วอยากได้คอมใหม่จริงๆก็กะว่าจะเอามา live stream นะครับให้กับเพื่อนในเพื่อนเนี่ยดูแบบสดๆหรือเล่นเกมกับเพื่อนๆอ่ะแบบสดๆเลยหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากสนับสนุนผมในการซื้อคอมใหม่เนี่ยก็สามารถ donate เข้ามาได้ ตามเบอร์โทรที่ผมนะครับได้ทิ้งอยู่หน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีเงินหรือไม่สะดวกในการ donate ผมจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับผมก็มีกำลังใจมากขึ้นแล้วจริงๆและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามาในระบบสมาชิกของช่องเราผมนะครับต้องขอขอบคุณรายชื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยขอขอบคุณจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ
ไม่ว่าต้องเจอสิ่งไหนก็ลุยไม่ถอยฮีโร่ต่อสู้โดยไม่ต้องการคำพูดชื่นชม สู้ด้วยใจ